ทางด้านชุดสืบสวนสภ.หนองขามนะครับก็มีการตามรวบแก๊งลักรถจักรยานยนต์ได้พร้อมของกลางหลังชุดสืบลงพื้นที่เฝ้าตามจุดล่อแหลมต่างๆในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาประชาชนผู้ใช้แรงงานก็มีการกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับโดยล่าสุดแก๊งคนร้ายเนี่ยก็ออกมาก่อเหตุตามความคาดหมายโดยก็สามารถตามรวบได้ทันควันนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งหนุ่มใหญ่วัยสามสิบสองปีส่วนลูกน้องในแก๊งก็เป็นเยาวชนอีก สี่ถึงห้า คนก็ขับรถขับขี่จักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไปได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการพาตัวนายเอกรัตน์หรือว่าลักหมากสุขครับอายุสามสิบสองปีได้ที่บ้านเลขที่สิบห้าหมู่ที่สี่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก็พบเป็นรถจักรยานยนต์ที่รับว่าก่อเหตุลักมาตามใบสั่งซุกซ่อนอยู่ในบริเวณบ้านจำนวนสี่คันครับ
โดยคนร้ายนะครับก็รับสารภาพว่ามีการลักขโมยมาจากพื้นที่ของหนองขามและแหลมฉบัง โดยไปลักขโมยตามหอพักห้องเช่าภายในเขต พอเจ้าของห้องนะครับต่างเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดกันหมด จึงถือเป็นโอกาสดีนะครับแต่ก็ไม่นึกว่าที่ตำรวจจะมีการวางกำลังดักซุ่มจับกลุ่มอยู่โดยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทางด้านของพลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยสินรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชนภัทรนวลักษณ์ผู้กำกับการสภ.หนองขามได้มีการเดินทางเข้าตรวจสอบและสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตนเองพร้อมกล่าวขอบคุณชุดสืบสวนนะครับที่ได้เฝ้าดูแลความเดือดร้อนของประชาชนโดยสละความสุขส่วนตัวถึงแม้จะเป็นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จนสามารถจับกลุ่มแก๊งคนร้ายรายนี้ได้เพราะที่ผ่านมานะครับแก๊งนี้เนี่ยได้มีการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนตามหอพักและบ้านเช่ามาอย่างต่อเนื่องครับ
กับ